สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox Murder Mystery เดี๋ยวปิดเสียงก่อนกลัวลิขสิทธิ์ ก็ครั้งนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Roblox Murder Mystery สาม ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาตรวจสอบอัปเดตนะครับ ซึ่งนะโอเคตอนนี้มันเป็นอัปเดตอีสเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรใหม่บ้าง โอเค เราก็ต้องโหลด map ก่อนนะครับ ว่าเออตอนนี้ผมเป็น murder นะ มาเดี๋ยวผมจะรอสามสองหนึ่ง oh my god รู้สึก ping มันจะเยอะเลยแปลกๆว่ะเอ้ย ping ping แตกครับหนึ่งหนึ่งครับ โอเคหนึ่งแล้ว พอหนึ่งเสร็จนะครับ ก็ไปต่อนะครับทำไมมันวิ่งช้ากว่าปกติเนี่ยโอ้โห ping ping สุดยอด ping สุดยอด ping โอเคสองครับทีนี้เราก็ลงข้างล่างคนนี้ก็โดนอีกคนนึงอ่ะมัน ping มากเลยดูดิดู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 เนี่ยโคตร ping เลยเนี่ยอ่ะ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 เนี่ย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 มัน ping อ่ะเนี่ยมัน ping แล้วมันเนี่ยเนี่ยโอเคมันหาย ping แล้วแล้วกูก็ตาย อันนี้อันนี้ไม่ใช่เพราะ เพราะว่าผม ping นะครับ เพราะว่าความโง่ผมนะครับ ผมก็เฮ้ยเดี๋ยว ก็มันเป็นความโง่ผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อาร์ ไอ พี English เนี่ยครับ I is pro เนี่ยโคตร อาร์ ไอ พี เลยตรงแชทเนี่ยฮะ อาร์ ไอ พี English <laughs> นี่ อาร์ ไอ พี English อะเออไง good มาก very good ซึ่งอันนี้นะครับ เราก็จะมา โอ้โห oh my god what the hell is ping my god.